ดิวกับเดียเป็นคู่สามีภรรยา ที่คบหาดูใจกันมาตั้งแต่เรียนมัธยม หลังจากที่ทั้งสองเรียนจบม.6 ก็แต่งงานมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสร้างครอบครัว จนได้พากันไปเปิดร้านขายกาแฟเล็กๆอยู่ที่จังหวัดชลบุรี มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้คนมาเที่ยวกันมากมายหลายคน มันอยู่ใกล้ทะเลนั่นเอง ยิ่งถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ คนก็ยิ่งจะเยอะขึ้นมากตามไปด้วย ร้านกาแฟของสองสามีภรรยาคู่นี้ ก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าครับ จึงไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินแต่อย่างใด แล้วทีนี้แถวแถวร้านที่พวกเขาได้พากันเปิดขายกาแฟขายเครื่องดื่มต่างๆอยู่นั้น มันก็จะมีร้านค้าเปิดอยู่ใกล้ๆกันอีก 2-3 ร้าน มันก็ยิ่งดึงดูดให้กับผู้คน พากันแวะเข้ามาซื้อของกันมากมายยิ่งขึ้นตามไปด้วย ซึ่งร้านขายกาแฟของดิวนั้นก็จะปิดประมาณ 6 โมงเย็นอะไรแบบนั้นครับ พอปิดร้านเสร็จแล้ว เขาก็จะพาเดียภรรยาสาวขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกลับห้องพัก ที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้น แล้วทีนี้พอตอนกลางคืนหลังจากที่ปิดร้านไปแล้ว ก็มักจะได้เห็นวัยรุ่น ทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติ มันไม่ใช่แค่ฝรั่งนะครับ มันมีพวกพม่ามีพวกเขมร พากันมานั่งดื่มเหล้าดื่มเบียร์อยู่แถวนั้นอีกด้วยมากมายหลายคน แทบจะทุกๆคืนเลยด้วยซ้ำก็ว่าได้ มันจะมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้สามารถนั่งตั้งวงกันดื่ม สามารถตั้งวงดื่มกันได้สบาย ดิวกับเดียก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ ที่เห็นมีผู้คนเห็นมีพวกวัยรุ่นพากันมาดื่มเหล้าดื่มเบียร์อยู่แถวนั้น มันก็เป็นธรรมดาของผู้คน ที่ชื่นชอบในการดื่มการเมา ที่จะมานั่งดื่ม วิวมันค่อนข้างที่จะดีไม่ใช่น้อย และมันก็ไม่เคยที่จะได้มีปัญหาแต่อย่างใด ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะวิวาทพังร้าน เพียงแต่ว่าค่ำคืนหนึ่ง 6 โมงเย็น ดิวกับเดียก็พากันปิดร้านตามปกติ ทีนี้พอตอนที่พวกเขาได้พากันเดินไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ ที่ได้จอดเอาไว้อยู่ที่ข้างร้าน กลับได้เห็นว่าโต๊ะที่อยู่ใกล้ๆกับร้านของพวกเขานั้น มันมีพวกวัยรุ่นต่างชาติ ดูจากหน้าตาก็น่าจะเป็นพวกพม่าอะไรแบบนั้นครับ ได้พากันมานั่งดื่มเหล้าดื่มเบียร์ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายมากมายหลายคน พูดคุยกันค่อนข้างที่จะเสียงดังเป็นอย่างมาก ดิวไม่ได้อะไรหรอกครับ เพราะว่าภาพแบบนี้นั้น เขาได้เห็นมาจนชินตาเสียแล้ว ในใจก็ได้แต่ภาวนาบอกไปนะว่า พากันดื่มเหล้าดื่มเบียร์เสียงดังขนาดนี้ อย่าเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันขึ้นมาล่ะ ไม่งั้นหนอร้านก็อาจจะถูกลูกหลงเข้าได้ ทีนี้พอประมาณตี 5ดิวก็พาเดียภรรยาสาว ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาเปิดร้านขายกาแฟตามปกติ ตอนที่เขาได้เปิดประตูร้านออกไป อยู่ดีๆ มันกลับได้มีกลิ่นคาวเลือดเข้ามาประทะจมูกของเขาอย่างจัง มันก็ทำเอาดิว ถึงกับได้เกิดความสงสัยขึ้นมาในทันทีทันใดนะครับว่า กลิ่นคาวเลือดนี้ มันมาจากที่ไหนกันแน่ เขาก็หันหน้าไปถามภรรยานะว่าได้กลิ่นคาวเลือดเหมือนกันไหม ซึ่งภรรยาของเขา ก็บอกนะครับว่าก็ได้กลิ่นคาวเลือดเหมือนกัน ไม่รู้ว่ากลิ่นนี้มันมาจากที่ไหน หรือว่าพวกวัยรุ่นเมื่อคืนดื่มเหล้าแล้วจะทะเลาะวิวาทกันหรือเปล่า จนหัวล้างข้างแตกถึงได้มีกลิ่นคาวเลือดขึ้นมาแบบนี้ พอได้คิดไปแบบนั้นดิวก็เลยไม่ได้อะไรมากมายครับ เขาก็จัดร้านของตัวเองไป ทีนี้พอเขาได้เดินออกไปนอกตัวร้าน จะไปดื่มกาแฟอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อน เขาเดินเดินไปนั่งลงดื่มกาแฟ แต่จมูกของเขานั้น กลับได้กลิ่นคาวเลือดขึ้นมายิ่งกว่าเดิมเสียอีกครับ ดิวก็หันซ้ายมองขวามองหาต้นตอของกลิ่นคาวเลือดนั้น ว่ามันมาจากที่ไหนกันแน่ จนกระทั่งสายตาของเขา ได้ไปสะดุดกับอะไรบางอย่างที่อยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ เขาเห็นเหมือนกับว่ามันมีคนยืนอยู่ แต่คนคนนั้นกลับยืนนิ่งๆไม่ไหวติง แล้วก็มีท่าทางแปลกๆมันก็ทำเอาดิวนั้นถึงกับลุกขึ้นมาจ้องมองดูอย่างตาไม่กระพริบ แล้วในตอนนั้น มันก็เริ่มที่จะสว่างขึ้นมา มีแสงของดวงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า มันก็เลยทำให้เขานั้นมองเห็นได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น แล้วอยู่ดีๆ คนบนตัวของดิวกลับได้ลุกสู้ขึ้นมา เขารู้สึกแปลกๆ เกี่ยวกับคนที่ได้เห็นยืนอยู่ข้างต้นไม้คนนั้น ก็เลยได้ตัดสินใจ เดินเข้าไปดูใกล้ๆ พร้อมกับได้เปิดไฟฉายในมือถือให้มันสว่างขึ้นมา พอแสงจากไฟฉาย ได้ส่องไปเห็นคนคนนั้นที่ยืนอยู่ข้างต้นไม้ มันก็ทำเอาดิวถึงกับร้องเสียงหลงขึ้นมาในทันทีทันใดครับ เพราะคนที่เห็นยืนอยู่นั้น เธอได้เสียชีวิตไปแล้ว ในสภาพที่ดูแทบจะไม่ได้เลย ใบหน้าของเธอมีแต่เลือด เนื้อตัวของเธอก็ช้ำๆเละๆ ผู้หญิงคนนั้นยืนเสียชีวิต โดยมีเชือกผูกคอยังกับคนผูกคอตาย แต่มันก็มีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกับคนผูกคอตาย เพราะว่าเธอไม่ได้ใส่กางเกงนั่นเองครับ มีแค่เสื้อยืดตัวเดียวก็เท่านั้น แถมขาของเธอ มันก็ยังมีเลือดไหลออกมาอีกต่างหาก ดิวร้องเสียงหลง รีบวิ่งเข้าไปหาภรรยาที่นั่งอยู่ในร้านขายกาแฟ พอเดียได้เห็นสีหน้าของสามี ที่ดูแตกตื่นตกอกตกใจ ก็พูดถามขึ้นมาในทันทีนะว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้ดูสีหน้าแตกตื่นตกใจสักขนาดนั้น ดิวก็พูดออกไปแบบติดๆขันนะครับว่า คนผูกคอตาย คนผูกคอตายนะคุณ ภรรยาของเขา ก็เลยได้รีบโทรเรียกคุณตำรวจให้มาดู ซึ่งไม่นาน คุณตำรวจก็พากันขับรถเข้ามาจอดอยู่ที่หน้าร้าน แล้วก็มาดูศพของผู้หญิงคนนี้ จากนั้น มันก็มีไทยมุงเข้ามามองดูกันมากมายนักหน้าหลายตา หลังจากที่หมอได้มาชันสูตรพลิกศพแล้ว มันเป็นการข่มขืนแล้วก็ฆ่า มันก็ยิ่งกลายเป็นคดีที่สะเทือนขวัญเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ซึ่งดิวกับเดีย ที่พากันมาเปิดร้านขายกาแฟอยู่แถวนี้ตั้งแต่เช้า ถึงกับพากันอกสั่นขวัญแขวนเลยล่ะครับ ยิ่งดิวที่เป็นคนเจอศพนั้น เขาแทบจะเสียสติเลยก็ว่าได้ วันนั้นเขากับภรรยา ก็ถึงกับพากันปิดร้านไม่ขายกาแฟไปเลยล่ะครับ เพราะยังทำใจกับสิ่งที่เจอไม่ได้ แม้จะไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้ก็ตาม แต่ดิวก็จำได้เป็นอย่างดีนะครับว่า ผู้หญิงคนนี้เมื่อคืน เธอมานั่งกินเหล้ากับพวกพม่าอยู่เลย พอมาวันนี้กลับได้กลายเป็นศพซะอย่างนั้น ใบหน้าของเธอค่อนข้างที่จะดีไม่ใช่น้อย แถมยังขาวๆอีกต่างหาก ที่นี่หลังจากที่ดิวกับเดียภรรยาสาว ตัดสินใจที่จะไม่ได้ขายกาแฟขายเครื่องดื่มในวันนี้ พวกเขาก็พากันแวะไปทำบุญที่วัด อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้หญิงคนนั้นไปนะครับ เพราะรู้สึกสงสารเป็นอย่างมาก ทีนี้พอวันต่อมา ดิวกับภรรยา ก็พากันขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเปิดร้านแต่เช้าตามปกติของตัวเอง โดยที่ไม่ได้คิดอะไร แล้วพอจังหวะที่เขาได้เปิดประตูร้านออกไป มันก็มีกลิ่นเหม็นๆปะปนกับกลิ่นเลือด ลอยเข้ามาประทัดจมูกของเขาอย่างจัง มันก็ทำให้เขาถึงกับสะดุ้งโหยงขึ้นมาในทันทีทันใด เขาได้แต่คิดในใจนะครับว่า ทำไมถึงยังมีกลิ่นคาวเลือดมีกลิ่นเหม็นขึ้นมาแบบนี้ได้ล่ะ ทั้งๆที่เขาก็เอาศพไปแล้วไม่ใช่หรอ แล้วทีนี้อยู่ดีๆ ขนบนตัวของดิว มันกลับได้ลุกสู้ชูชันขึ้นมา มันก็เลยทำเอาดิวนั้นไม่กล้า ที่จะเดินออกไปดื่มกาแฟที่โต๊ะม้าหินอ่อนที่อยู่ใกล้ๆนั้นเหมือนอย่างเช่นทุกวัน เพราะกลัวจะได้เจอได้เห็นผีตายโหงที่ถูกฆ่าตายเมื่อวาน จึงได้แต่นั่งดื่มกาแฟอยู่ในร้านของตัวเองไป แต่บทคนมันจะได้เจอ ยังไงมันก็หนีไม่พ้นอยู่ดีนั่นแหละครับ ในระหว่างที่ดิวได้นั่งดื่มกาแฟอยู่ในร้านของตัวเองไปอยู่นั้น อยู่ดีๆหูของเขา เกือบได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ ดิวก็เลยได้ลุกขึ้นมาหันซ้ายมองขวา ว่าเสียงที่ได้ยินนั้นมันมาจากที่ไหนกันแน่ พอได้รู้ทิศทางของเสียงนั้นแล้ว เขาก็เลยได้ตัดสินใจเดินออกไปจากร้าน แต่ก็เดินออกไปได้ประมาณ19เท่านั้นเองครับ เพราะอยู่ดีๆ ดิวกลับได้เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนขวางหน้าของเขาอยู่ ซึ่งผู้หญิงคนนั้น เขาจำได้เป็นอย่างดีครับ เพราะเขาจำได้อย่างติดตามเมื่อวาน เสื้อยืดที่มีหมายเลขอยู่บนเสื้อ มันเป็นเสื้อของผู้หญิง ที่ถูกข่มขืนแล้วก็ฆ่าตายเมื่อวานนี้นะ และยิ่งพอได้เห็นสภาพใบหน้าของเธอในวันนี้ มันก็ทำเอาดิวถึงกับแหกปากร้องอย่างดัง รีบวิ่งกลับเข้าไปในร้านของตัวเองในทันทีทันใด เพราะว่าเขานั้น ได้เห็นผีผู้หญิงตนนั้นเขาอย่างจัง ภรรยาสาว ก็เลยได้พูดถามขึ้นมานะว่า เป็นอะไรคุณเจออะไรเหรอ ดิวก็ได้แต่ชี้มือออกไปข้างนอก ไม่ได้พูดอะไรออกมา เพราะว่าเขาในตอนนั้นยังรู้สึกหวาดกลัวอยู่นั่นเอง ภรรยาของเขาก็ได้แต่บอกให้ใจเย็นๆมันไม่มีอะไรหรอกนะ แต่ดิวก็ใช้เวลาอยู่นานเลยแหละครับ กว่าที่เขานั้น จะได้สติสตังกลับคืนมา แล้ววันต่อมา ตอนที่เขามาเปิดร้านในตอนเช้านั้น ดิวก็ยังได้เจอได้เห็นผีผู้หญิงตนนั้นอยู่เหมือนเดิม ยิ่งตอนที่เขาได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ที่ข้างร้าน พอหันไปที่ข้างต้นไม้ต้นนั้น ที่เขาได้เจอศพของเธอ ดิวก็ยังได้เจอผู้หญิงคนเดิม เมื่อยืนอยู่ในสภาพเหมือนอย่างวันนั้น เสื้อผ้าชุดเดิม แถมยังมีกลิ่นคาวเลือด กลิ่นเหม็นเน่าเข้ามาปะทะจมูกของเขาอย่างจัง จนสุดท้าย มันก็ทำเอาดิวกับภรรยา ถึงกับทนไม่ไหว ไม่กล้าที่จะพากันมาเปิดร้านขายกาแฟ อยู่ที่ร้านแห่งนี้อีกต่อไปครับ ก็เลยได้พากันย้ายไปขายอยู่ที่อื่นนั่นเอง แล้วทีนี้หลังจากนั้น มันก็ยังมีผู้คนที่พากันได้เจอผีผู้หญิงคนนี้อยู่มากมายหลายคน อย่างเช่นมีคุณลุงคนหนึ่ง ที่ขับรถสองแถว ค่ำคืนนั้นประมาณเที่ยงคืนได้ ลุงแกก็ขับรถมาผ่านถนนเส้นนี้ พอมาถึงตรงนี้ กลับได้เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งยืนโบกรถอยู่ แกก็เลยขับรถเข้าไปจอด แต่พอจอดรถได้ ผู้หญิงคนนั้นกลับหายไปแล้วหายไปอย่างรวดเร็ว หายไปไหนก็ไม่รู้ ลุงแกก็เลยขับรถต่อไป แต่พอได้ขับรถออกมาจากตรงนั้น กลับได้เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่ง วิ่งตามหลังรถมาอย่างรวดเร็ว ผู้หญิงคนนั้นใส่เสื้อยืด แถมเสื้อของเธอก็ยังมีหมายเลขอีกต่างหาก มันก็เลยทำให้ผู้คน ที่รู้ข่าวเรื่องนี้พากันได้รู้ว่า คุณลุงขับรถสองแถวคนนี้คงได้เจอผีผู้หญิงคนนั้นอย่างแน่นอน มันเป็นผู้หญิงคนเดียวกัน แล้วต่อมา มันก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาถนนเส้นนี้ พอขี่รถผ่านมาตรงจุดนั้น ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อยืดมายืนโบกรถอยู่ ก็เลยได้ขับรถเข้าไปจอด ผู้ชายคนนั้นก็พูดถามออกไปนะว่า มีอะไรให้ช่วยเหลือหรอครับ มาโบกรถทำไม แต่อยู่ดีๆ ผู้หญิงคนนั้นกลับได้หายไปต่อหน้าต่อตา มันก็ทำให้ผู้ชายคนนั้นถึงกับรู้ตัวเองในทันทีว่า ได้เจอผีเข้าให้แล้วอย่างจัง ก็เลยได้รีบขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปจากตรงจุดนั้น แต่เขากลับยังเห็นผู้หญิงคนเดิม วิ่งตามหลังมาติดๆมันก็ยิ่งมั่นใจว่าตัวเองนั้น ได้เจอผีหลอกเขาให้แล้ว ก็เลยได้ไปเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง ว่าตัวเองได้เจอผีอยู่ตรงจุดนี้ เพื่อนๆที่รู้ข่าวการตายของผู้หญิงคนนี้ ก็เลยได้บอกว่าต้องเป็นผู้หญิงที่ถูกฆ่าข่มขืนอย่างแน่นอน วิญญาณของเธอเฮี้ยนเป็นอย่างมาก มีคนได้เจอได้เห็นมาแล้วตั้งหลายคน ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่ผู้ชายคนนี้ กับคุณลุงที่ขับรถสองแถวนะครับ มันก็ยังมีพ่อค้าแม่ค้า ที่พากันขับรถผ่านตรงนี้อยู่ทุกวัน แล้วก็มักจะพากันได้เห็นผู้หญิงคนนั้นเมื่อยืนอยู่ข้างถนน บางทีก็เห็นคนมายืนในสภาพที่เลือดท่วมตัว บางทีก็เห็นคนมายืนโบกรถ เหมือนจะขอติดรถไปด้วยอะไรแบบนั้น แต่พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้ ต่างพากันรู้ข่าวการตายของผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างดี ก็เลยไม่ได้มีใครมาจอดรับ หรือจอดช่วยเหลือแต่อย่างใด ซึ่งเรื่องราวความเฮี้ยนของผู้หญิงคนนี้ มันก็เลยได้กลายเป็นที่โด่งดังเป็นอย่างมาก จนกระทั่งได้มีการปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ เทศบาลมาตัดต้นไม้ออกมาติดไฟให้มันสว่าง ความหลอนความเฮี้ยนต่างๆของผู้หญิงคนนี้ มันก็เลยได้หายไป หรือบางทีมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าผู้หญิงคนนั้น มันถึงเวลาที่เธอจะได้ไปเกิดในภพภูมิใหม่ต่อไปก็ได้ มันก็เลยทำให้ไม่มีใคร ได้เจอได้เห็นวิญญาณของเธออีกต่อไปนั่นเองครับ ดิวก็ได้มารู้ข่าวที่หลังนะครับว่า หลังจากนั้นไม่นาน ตำรวจก็สามารถตามจับตัวคนร้าย ที่ข่มขืนแล้วก็ฆ่าผู้หญิงคนนั้นได้ เขาก็ได้แต่คิดนะครับว่า มันอาจจะเป็นด้วยเหตุนี้หรือเปล่า ที่สามารถจับตัวคนร้ายได้แล้ว วิญญาณของคนตาย ก็เลยที่จะปล่อยวางไปสู่สุคติได้ ก็เลยไม่มีใครได้เจอได้เห็นวิญญาณของเธออีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด